สุ่มหาทุกผลในเกม blox fruits มีทั้งหมด สามสิบเก้า ผล วันนี้นะครับ พี่ใช้ไก่ตันจาก ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop มาตามล่าสุ่มผลกัน มาดูกันว่าคลิปนี้นะครับ พี่จะสุ่มได้ทั้งหมดกี่ผล แล้วน้องๆคนดูคิดว่าผลปีศาจผลไหน สุ่มได้ยากที่สุดก็ลองกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี
และนี่คือไก่ตันเจ็ดหมัดนะครับ บวกกับไซบอก tier สิบนะครับ จากร้าน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop นะครับ บอกเลยว่าไก่ตันที่ร้านพี่นะฮะ ลดราคาหลายสเปคมากๆนะครับ ที่เกี่ยวกับพวกเจ็ดหมัดพวกนี้ลดหมดเลยนะครับ แล้วก็พวกผลตึงๆอะไรอย่างเงี้ยลดหมดเลยนะครับ ก็คือว่าร้านพี่นะครับเป็นร้านที่แบบว่ารวมขายรวมภาษีรวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ด้วยนะทุกคนฮะ ใครที่มาซื้อเจ็ดหมัดตอนนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้ วี สี่ ขั้นสิบสูงเหมือนกันนะครับ คือเจ็ดหมัดตอนเนี้ยถูกกว่าเผ่า วี สี่ นะครับทุกคน อย่างตัวนี้นะครับเงินเขียว สามสิบเอ็ด เอ็ม ของในตัวเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนฮะ แล้ววันนี้บอกเลยว่าพี่นะครับจะมาทำการสุ่มหาผลปีศาจนะครับโอเคปะถ้าเราสุ่มได้จิ้งจอกก็คือเจ๊กพอแตกอะทุกคนฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับท้ายปีเกมคือแบบว่าเอาผลแพงๆมาขายกันเยอะมากนะครับผลเสือผลทีเล็กผลโมจิอย่างเงี้ยวันนี้ผลโมจิขายครับตอนนี้ผลสั่นขายใช่ปะมาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มผลกันเลยครับตัวที่หนึ่งจัดไปครับอุ้ย กูต้องดีใจใช่ไหมว่าเปิดมาตัวแรกต่อที่ตัวที่สองนะครับทุกคนครับเฮ้ยเงินเกี่ยวนี่แบบเท่ากันนะของในตัวก็รอบนี้นะครับเป็นสามผลแดงนะครับโมจิเวนอมสปิริตอะไรเงี้ยซึ่งพี่ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ดูคลิปนี้ตอนไหนนะครับวันข้างหน้านะที่ทุกคนมาดูคลิปนี้นะครับผลมังกรอาจจะ rework เสร็จแล้วก็เป็นไปได้นะทุกคนนะอาจจะแพงที่สุดในเกมแล้วนะไปเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยครับไปจัดกันได้ครับไก่ตันเจ็ดหมัดจากร้าน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop รอบนี้เราได้มาเป็นผลลักว่ะทุกคนมอบความรักให้ใครที่อยากหา ไอ ดี ไก่ตันไปเล่น ไอ ดี Roblox Free Fire เกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหมัดสมอดาบใหม่ Blox Fruits เผ่า วี สี่ สี่ เผ่าในหนึ่ง ไอ ดี สุ่มของแรคิงเลกาซี่หรือการันตีเพชร Free Fire ไอ ดี map เบสบอลก็มีให้เลือกเล่นนะครับไอฮิฮิใครสนใจมาส่องร้านวัดดวงดูที่หน้าช่อง YouTube หรือใต้คลิปนี้ได้เลยตัวที่สามครับรอบนี้เจ็ดหมัดผลน้ำแข็งตื่นนะทุกคนฮะของในตัวตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคนแมมมอสเวนอมประมาณนี้ครับเกตเลเวทานเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มผลกันเลยดีกว่าครับเป้าหมายพี่ก็คือเราจะสุ่มให้ได้ทุกผลในเกมนะทุกคนนะรอบนี้เป็น spin นะฮะทุกคน มาครับเฮ้ยรอบนี้เป็นเบคอนนะเป็นวัยรุ่นไก่ตันของในตัวประมาณนี้ครับรอบนี้มาเป็นโยรุจิ๋วนะทุกคนของประมาณนี้เฮ้ยนายสุ่มได้ rocket เหรอเพื่อนโอเคครับรอบนี้พี่ห้อยโยรุจิ๋วพี่ห้อยโยรุจิ๋วละตีบวกตีบวกดวง lucky สามร้อยเปอร์เซ็นต์มาทำการสุ่มเลยครับปั๊บเฮ้ยผลยางกับผลไฟเอาเลยนี่ฮะนี่ครับอันนี้ผลน้องชายอันนี้ผลพี่ชายประมาณนี้ครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวพี่ทำการสุ่มผลไปเลยครับมาดูกันว่าเราจะได้มาเป็นผลอะไรนะครับปั๊บเฮ้ยว้าวมาว่ะรอบนี้ผลสองล้านนะฮะสายฟ้ามาแล้วเว้ยพี่เชื่อว่าผลจิ้งจอกต้องมาแหละครับคลิปนี้ยาวๆไปเลยละกันชื่อปึ๊บ อุ้ย เอ้ามาครับตัวนี้เป็นแม็กมาตื่นว่ะไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนครับเงินม่วงน้อยหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งไปดันเผ่าขั้นสิบมาใช่ปะเดี๋ยวว่าเราเราสุ่มเลยสุ่มผลสุ่มผลสุ่มเลยครับจุ๊บจับอุ้ยผลดนตรีมาเว้ยผลใหม่ผลใหม่พี่เพิ่งเคยสุ่มได้ผลดนตรีทุกคนครับอันนี้ผลใหม่นะเว้ยมาผลล็อกผลดนตรีเรียบร้อยพี่ว่ามันต้องมาแหละครับจิ้งจอกอะนะพี่เตรียมมาเกือบร้อยตัวมันต้องได้แหละครับผลจิ้งจอกแล้วมาต่อกันทุกคนครับพี่ได้เตรียมทีเล็กมัดครบเจ็ดสิบกว่าตัวนะครับเพื่อที่เราจะมาสุ่มให้ได้ทุกผลในเกมกันนะทุกคนฮะฝากเป็นกำลังใจด้วยพี่โดยการกดคนละหนึ่งไลค์ละกันไปตัวนี้นะครับเงินเขียวเกือบ สี่สิบ เอ็ม โหเงินม่วงเกิน ห้าหมื่น นี่ถือว่าสุดจัดอะและสี่ผลแดงแบบตึงๆเลยครับมาเปิดประเดิมตัวแรกครับเดี๋ยวพี่จะทำการปล่อย skill ใส่ตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้ตัวแอดมินหรือเปล่านี่ครับทีเล็กคำรามแล้วก็โดดใส่แล้วก็ skill F โดดทุบไปหนึ่งที นี่ตีหนึ่งทีจากนั้นนะครับเราทำการ random บายเฮ้ยได้ครั้งแรกได้ครั้งแรกครับโอ้โหผลนี้พี่มีแล้วไงมาครับรอบนี้นะครับตัวนี้มีอะไรแจ่มๆไหมอุ้ยสามดาบโซโลครับตัวนี้แล้วก็มัม control ประมาณนี้นะฮะนี่อย่างเท่ไปครับไปเดี๋ยวพี่ทำการเปิด skill สามดาบโซโลเครื่องฮาคิแล้วเราทำการสุ่มไปเลยครับทุกคนเอา วี สาม ด้วยนะตัวเนี้ยน้ำแข็งครับน้ำแข็งผลแรกผลแรก มาครับพี่บอกเลยว่าทีเล็กยาวๆนะครับทุกคนพี่ว่าเราต้องทำการสังเวยผลปีศาจหรือเปล่าวะเราถึงจะได้ผลดีทุกคนคิดว่าไงอะมาเดี๋ยวรอบนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำการสังเวยผลสั่นละกันผลสั่นเราจะทำการสังเวยผลสั่นนะทุกคนฮะเราจะถือไว้แล้วเราจะกดรีตัวชึบ โอเคมากดบายไปอย่างเร็ว ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับแต่ว่าสปริงเราน่าจะได้ครั้งแรกนะครับโอเคได้สปริงมาละสุ่มไปฮะ ได้ผล Angry Bird นะ drop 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 อยู่ด้วยกันไปนะสองผลเนี้ย Angry Bird กับอะไรเนี่ยอยู่ด้วยกันไปนะจ๊ะ มารอบนี้เป็นผลมืดว่ะตัวนี้น่าจะเป็นอะไรกล่องวะเฮ้ยมาเสือ control T-Rex gravity กล่องสี่ผลแดงตึงๆครับรอบนี้ทีเล็กกล่องครับทุกคนครับมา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 ดูกันว่าเราจะสุ่มได้อะไรมามาทุกคนว่าพี่จะสุ่มได้อะไรเอาไปครับไปนัวด้วยกันเลยปั๊บเฮ้ย เฮ้ยเกินโอ้โมจิมาแล้วว่ะเฮ้ยว้าวแล้วมันเกินไปไปไหมเฮ้ยมาแล้วครับผลสองล้านกว่าๆมาแล้วครับทุกคนโมจิโมจิกับน้ำแข็งของใครวะเนี่ยโอ้ยโมจิมาแล้วเว้ยยาวๆแล้วกันยาวๆแล้วกันเฮ้ยผลผีหลอกวิญญาณหลอนมาแล้วครับทุกคน มาดูกันทุกคนครับดูกันแบบให้ชัดๆแบบแหกขี้ตาดูไปเลยนะครับสองผลแพงเสือ สามพัน โลปะทะกับคิซุเนะ สี่พัน Robux ผลไหนจะตึงกว่ากันอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ให้คิซุเนะแปลงร่างรอฝั่งนู้นเลยครับถ้าพี่แปลงร่างก็คือเริ่มเริ่ม พี วี พี ได้นะเริ่มเลยทุกคนครับผลเสือนี่ผลลูกรักพี่นะครับสแปมไปก่อนเรา อุ้ยอุ้ยสแปมโดนไหม โดนอยู่นะโดนอยู่นะโดนอยู่นะ พี่ว่าเสือผิวกว่าพี่ว่าเสือผิวกว่า แต่ว่าพี่ไม่ค่อยชอบกลางอากาศนะทุกคนเฮ้ย ทุบเรียบร้อยพี่ได้มาหนึ่งข้าวหัว มา คือดูดิทุกคนดูครับทุกคนดู ความผิวของเสือเรา เออนี่ครับคลิปตัวนี้คลิปตัวนี้คนนี้ว่าไง อุ้ยอุ้ยพี่โดนพี่โดน เฮ้ยโดน เฮ้ย มาครับเราเราเราสแปมได้เราสแปมได้เราสแปมได้ เป็นแบบเทพเทพไอเทพสแปมสู้กันครับไม่ต้องได้ combo เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเฮ้ยยังไม่เรียบร้อยอีกเหรอ เฮ้ย ช็อตนั้นน่ะคนจะเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อย <laughs> นี่ นี่แหละครับเจ้าป่าที่แท้จริง อืมเดี๋ยวเรามาสุ่มหนึ่งร้อยผลต่อนะทุกคนครับ ปึ๊บ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปเอ้ยมาแล้วว่าผลแสงน่าจะครั้งแรกหรือเปล่าวะที่เราได้ผลแสงอะโอเค สวยครับแจ๋วโอเคครับนี่นะครับทุกคนแจมแจมแจมมาเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ได้ทำการเปิดในเซิร์ฟวีละเราจะทำการซื้อผลแล้วก็ทิ้งไว้ในเซิร์ฟนะครับทุกคนดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรบ้างนะครับจุ๊บจับเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะมาดิตัวแรกครับผมปลดล็อกผลราคาสามล้านกว่าแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยสปิริตมาว่ามา สปิริตนะครับมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย random บายโอ้เฮ้ยเพิ่งได้ครั้งแรกเพิ่งได้ครั้งแรกพี่สุ่มมาตั้งแต่เมื่อคืนเพิ่งได้ผล rocket ครั้งแรกครับทุกคนครั้งแรกก็เนี่ยหนึ่ง สอง สาม ไปครับสุ่มไปเลย headshot สามทีแล้วสุ่ม โอ้โหเอาครับทุกคนครับซึ่งตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า อี พี นี้นะฮะผลที่พี่ต้องการจะยังไม่มาเลยนะครับเราได้ผลสีแดงมาแค่สองผลนะครับก็คือโมจิกับผลเนี่ยฮะสปิริตข้างหลังพี่เลยทุกคนแล้วดูทุกคนดูผลประกอบการพี่ได้นะครับโอ้โหดูครับ มีแต่ผลอะไรทั้งนั้นดูฮะดูครับดูครับพี่เก็บนี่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 เชื่อป่ะว่าพี่เก็บได้ทุกผลเลยทุกคนนะครับเพราะอะไรนะหรอให้ดูครับ game pass เก็บผลของพี่อ่ะสิบสามชิ้นตึงๆของแท้น้องคนนี้เขามาช่วยพี่ดูอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่มอบบิ๊กมัมให้น้องไปเลยละกันอ่ะเอาไปเลยน้องอีนะครับเดี๋ยวเราต้องมาตามติดกันที่ อี พี ต่อไปครับทุกคนเจอกัน อี พี หน้าละกันนะทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดเซิร์ฟวีไว้หน้า TikTok นะครับเผื่อใครอยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟวีของพี่ในวันนี้นะครับ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี